สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคุณนะครับ ไปแล้วครับ มื้อนี้มาต่อนกเขาครับ มาสามคนสี่คน เดี๋ยวสิอัปเกรดให้เบิ่งดอกว่าจังได มาลองไม้เก่าครับ สิมีตัวตนบ่ ฮะเดี๋ยวใส่นกกันครับ เดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกัน อ่ะหอยขึ้นแล้วละครับ เดี๋ยวก็ขันหรอก เดี๋ยวถาเบิ่งว่า สิมุยนกป่ามารวมบ่ นี่ครับ สภาพไม้ ขางน้องสาขางให้หน้าเพิ่นนี่ล่ะ ขางตีนผู้เลยล่ะ ถาเบิ่งน้ำกันครับ เอาครับตอนนี้ครับบักตกโบกมีนกปลาเขารวมครับ เดี๋ยวถารุนน้ำกันครับว่าสิเหยียบบ่ครับ มากับเสียนใหญ่เพิ่น โอ้ยสู้บักอาม สีนิน เอาถารุนน้ำกันครับ เอาเบิ่งน้ำกันไปยาวๆ
<laughs> ก็ว่าตกใจ
เสียงหน่อยเสียงกลางเสียงใหญ่
เสียงตอนนกข่อยเนี่ย นี่
เต้นอยู่บ่
บ่ อยู่งาเก่า
งาอะไรเดี๋ยว
งาเถอะประเด็น
ยิ่งค้อนโหลดหลัง
อยู่เหนือขอนประมาณศอกหนึ่งเนี่ย
มันบ่เต้นว่ะ
บ่เต้นเลยเนาะ นี่มาอีกแล้ว มดแดงดำมันบ่คือบ่มีปาก
โดดที่ละลูก <laughs> เสียงมินกุนุกุนเนาะ
อืม
ค่อยๆ เสียง มินกว่านี่อยู่เสียง คันบ่แห้ง
เนี่ยนี่
นี่เต้นนะ
เต้นอยู่ เต้นกันไปแล้ว นี่เต้นอยู่
เต้นด้วยถ้าเต้นแบบนี้มีสิทธิ์ลุ้น
เรียกกูอยู่
สภาพอากาศบ่เป็นใจ พูนผู้หนึ่งนั่งฟิงไฟ พูน ฝนก็ตกแต่ว่าสิไปหอยแล้วครับ ผมนั่นเศร้าเขาซะก่อน เบิ่งเนี่ย ตกตั้งแต่มาฮอด ตั้งแต่ตอนนกเข้าไปกันหุ่นละ บาดนี่ก็ยังบ่ทันเศร้าเลยนี่บ่ายโมงกว่าแล้ว ย่านตกเบิดมือคือเบิ่งทรง ผมก็นอนเล่นอยู่นี่แล้วพุ่นน่ะไปแล้วผู้หนึ่ง ฝนยังตกอยู่นะครับแย่ๆๆๆอยู่นี่ อ้าวเช้านี้นะครับเดี๋ยวตามอัปเดตใหม่ อีกน้ำกัน ไปละเห็นตารางไวๆ เสียนสู้ กลับแล้วครับผม ฝนตกเบิดมือ บ่คือหรอก เขาต้นเดียวเท่านั้นล่ะ
แต่คนที่ว่าหรอกเดี๋ยว
เอา เดี๋ยวสิ
กองเขาอันแก้วเขาว่าไหว
ถ่ายนก อยู่ใน ข่ายให้เบิ่งครับ
แม่ว่าแล้วว่า แม่เส้นเดินสิขายมอไซค์อะเลยหนึ่ง
นี่ครับนกไม้นกกำลังสิพ่อฝึก อายุ ปีเทียมคู่ล่ะ
มาพี่จะว่าไง
มันบ่าหนูมันบ่าฝัก เจ้าเบา
นี่อีกตัวหนึ่งครับผม ริวตัน เฉลยเขาก็ออก พี่กายนั่นเฉลยเขาก็ได้สองตัว ตันแท้นะครับบ่มีกุกเลย เร็วจัด นี่ครับอีกตัวหนึ่ง เอาสิล่ะ ตัวนี้อายุปีครึ่ง พอฝึกแล้วครับ อ่านี่ครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้อายุ คงประมาณแปดเดือน ขันนั่นล่ะแต่ว่าหางยังบ่ทันได้เทียมยังบ่ทันได้คู่อยู่
ออกแล้วลากใส่เตาเก่า
อ่ะ พอแล้วครับซ้ำนี่แหละครับมือไม่จังว่ากัน
ติดถาดใหม่
เปียกเวิด